สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ ในกลุ่มเกษตรของพวกเราเนาะ วันนี้มาเจอกับวิธีการปลูกผักกินใบ เราจะควรใส่ปุ๋ย บำรุงฮอร์โมน บำรุงน้ำหมัก ตัวไหนดีนะครับ จากการที่ผมทดลองทำนะครับ ผมได้ทดลองทำอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเห็นผลดี เห็นผล เห็นผลดีมากๆนะครับ รวมไปถึงวิธีการในการที่จะ กระตุ้นใบ กระตุ้นการแตกใบ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะ สังเกตดูว่ารดไปได้สามวันนะครับ น้องแตก แตกไอ้ดอกขึ้นมาทันทีเลย เนี่ยดู แล้วรู้สึกว่าน้องจะมีความอวบความใหญ่ของใบมากๆนะครับ เพราะแสดงให้เห็นว่า ตัวฮอร์โมนที่เราทำไปนะครับ ตัวน้ำหมักที่เราทำไปมันมีประโยชน์กับต้นพืชของเรามากๆนะครับ วันนี้จึงอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนได้ลองทำดูนะครับ เป็นวิธีการทำง่ายๆนะครับ ใครก็ทำได้ไปไปดูกัน ตัวน้ำหมักที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือ น้ำหมักที่ได้จากการหมักจากตัวนี้เลย อาหารปลาครับ เนี่ย เนี่ย บางคนถึงบางอ้อแล้ว อ๋อ มันมีโปรตีน ใช่ไหม นี่นะครับ ทำการหมักแบบนี้เลยนะครับ ผมก็หมักโดยใช้ หนึ่งถ้วยนะครับ กับขวดโหลที่ซื้อมาจากตลาด ยี่สิบบาท แล้วก็ผมใช้ไปแล้วเนี่ย เห็นไหม ตาส่วนในการใช้ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ เห็นผลชัดมากๆนะครับ ไม่เกินสามวัน พืชผักจะมีการแตกยอดแตกใบ แตกโตขึ้นมาทันทีเลยนะ มา มาดูวิธีการใช้กัน สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ผมจะใช้เป็นถ้วยหนึ่งถ้วยตัวนี้นะ มันอาจจะมืดๆเลยนะ แต่ว่าก็อยากทำให้ดูเนาะ ใช้หนึ่งถ้วย นี่นะครับ เพียงเท่านี้ เนี่ยเสร็จแล้ว แล้ววิธีการทำก็ทำง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย เอา หัวอาหารปลามาหมัก เนี่ย สกัดเอาอย่างนี้เลย ง่ายมากๆนะครับ เนี่ย เนี่ยเท่านี้ แล้วก็นำไปรดกับต้นพืชของเราได้เลย ระยะเวลาในการรดอยู่ที่ สามถึงสี่ วันรดครั้งหนึ่งนะครับ ที่สังเกตผลชัดที่สุดคือรดผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย ผักชีพวกนี้จะเป็นพืชที่ อ่อนโยนต่อ ปุ๋ย อ่อนโยนต่อสารอาหารมากๆนะครับ ถ้าสารอาหารตัวไหนที่เขาไม่รับ คือรดไปก็ไม่มีผลนะครับ แต่ถ้าถ้าสารอาหารตัวไหนที่เขา เขาใส่ไปเสร็จปุ๊บเขารู้สึกว่าเขามีการตอบสนองที่ดี ก็คือว่าต้นพืชต้นต้นผักชีฝรั่งเนี่ยมันจะโตนะครับ เนี่ยทำการรดไปเลย เนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับ รดเพียงเท่านี้นะครับ ช่วงเวลาในการรดควรจะรดในช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าเนาะดีที่สุดนะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกติ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้นำไปรดเลยก็คือ ตัวนี้เลยนะครับ นี่ ผักใบแมงลัก นี่นะครับ เนี่ย ชอบมากนะครับ สังเกตดูใบเพื่อนๆสังเกตดูใบ ใบจะมีความใหญ่ความอวบมากนะครับดูระยะดอกระยะก้าน ก้านยอดดูอวบอิ่มมากๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือพวกผักกินใบ ผักกาดกวางตุ้ง คะน้า กะเพรานะครับ แนะนำเลย รดไปเลยนะครับ จากที่เคยปลูกผักแล้วใบไม่ค่อยมีนะครับ นำสูตรที่ผมแนะนำไปใช้เลยนะครับนำหัวอาหารปลานะมาทำการแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็นำน้ำที่ได้มารดกับผักนะครับแล้วก็ทำการรดน้ำตามปกติเพียงเท่านี้นะครับวิธีการง่ายๆจะทำให้ผักของเพื่อนนะครับใบมันจะมีความใหญ่ความอวบ แล้วก็ คือมันงามนะครับมันมันน่านำไปใช้มากแล้วก็วิธีการทำก็ทำง่ายด้วยเนาะทำไมผมถึงว่ามันทำง่ายเนี่ยเพื่อนๆใช้ไปขนาดนี้ได้ใช่ไหม ที่เหลือก็เทใส่เหมือนเดิม นี่ ต่อไปก็เติมน้ำใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใช้จนกว่าเขาจะไม่มีความเข้มข้นของน้ำนะครับ เขาจะค่อยๆเปื่อยยุ่ยลงไปเองนะ นี่นะครับ แต่ก่อนผมใส่เต็มอย่างนี้แหละนะครับ แล้วผมก็หมักไว้อย่างนี้เลยเนี่ย เอาไปลองทำตามกันดูนะครับ เนี่ย มันมีประโยชน์กับพืชประเภทใบมากนะเพราะว่ามีโปรตีนเยอะเนาะนะครับอ่ะนะครับวันนี้ก็มากับวิธีการทำน้ำหมัก นี่เลย ลานะครับ เหมาะมากกับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับสำคัญสุดคือไม่มีกลิ่น แล้วก็ทำง่ายเก็บง่ายนะครับ ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับเป็นวิธีการทำที่ผมว่าเหมาะนะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับในการทำเนาะ อ่ะนะครับวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับแชร์ แชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเราเนี่ยนะครับเผื่อใครมีปัญหาในเรื่องของการปลูกผักไม่ว่าจะเป็นผัก ว่าผักกะเพรา คะน้า ผักแมงลัก ผักชีฝรั่ง ประมาณนี้เนาะ ที่ต้องการกินใบแต่ว่าใบมันใบมันไม่แตกยอดไม่แตกนะครับแนะนำให้ใช้ตัวน้ำหมักตัวนี้เลย เนี่ยรับรอง ได้ผลดีแน่นอนนะครับดูผักกระถางผมแบบผมปลูกในผักกระถางกระถางเล็กๆนะแต่ใบมันงามมากเลยนะ อ๋อนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเราชาวเกษตรนะครับวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ แล้วมาเจอกันใหม่ล่ะในวันพรุ่งนี้นะว่าจะมาเจอคลิปอะไร